จะยอมแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งที่จะทำหมู่บ้านจัดสรรให้กับบ้านพักคนงาน เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยนะครับผมมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนที่หนึ่งคือผมจะทำอาคารพาณิชย์ยาวตลอดแนวตรงนี้อย่างที่ผมเคยเกริ่นเนาะแล้วก็ทำเป็น academy ด้วยอ่าต้องบอกว่า academy คืออะไร academy คือ เราจะทำในรูปแบบเป็นแบบ องค์กรใหญ่เลยแต่ตรงเนี้ยจะมีศาลเนาะอย่างที่ตรงกลางจะมีศาลเอาออกโชว์เลยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
กลัว สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่แล้วอยู่ที่นี่ด้วยโอ้
ตรงนี้ผมคิดว่าผมจะสร้างตามหมุดเขตดีกว่า เพื่อที่จะเป็นการไม่ลุกล้ำที่ดินคนอื่นเขานะครับแล้วส่วนที่ดินที่ถมเกินไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ บริจาคไป สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้พบกับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้านนี่เลย รายการนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับละเอียดสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นที่ดินของตัวเองเนาะแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมมาเลือกซื้อที่ดินนะครับตอนนั้นยังเป็นเวิ้งน้ำเป็นคุ้งน้ำอยู่เลยแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆคือเราก็มาทำการปรับดินถมดินวัดระยะดินความสูงของดินเท่าไหร่เลือกดินที่จะถม แล้วก็ระหว่างที่ตอนถมดินก็มาแนะนำรายละเอียดให้ดูกัน แล้วก็ถมดินเสร็จนะครับก็ยังมาถ่ายให้ดูตอนนี้ถึงขั้นตอนที่ว่าผมจะทำการสร้างแคมป์คนงานก่อน แต่แคมป์อันนี้ผมขอใช้คำว่าบ้านพักละกันนะครับเนื่องจากจะดูว่าอบอุ่นกว่านะครับ บ้านพักคนงานคนงานของใครคนงานของส.แสงทองการช่างนะครับปัจจุบันเนี่ยมีแคมป์อยู่แต่ว่าแคมป์อันนั้นน่ะคือเช่าเขาอยู่ ทีนี้พอเราเริ่มเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเริ่มมีฐานะหน่อยก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะซื้อที่ดินเองแล้วก็จะย้ายจากที่เช่านะครับเป็นแคมป์ใหญ่ๆที่แบบแออัดกันซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็เสี่ยงต่อโควิดมากๆนะครับจึงนะครับตัดสินใจว่า จะยอมแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งที่จะทำหมู่บ้านจัดสรรให้กับบ้านพักคนงานเนื่องจากตัวผมเองเนี่ยนะครับผมมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนที่หนึ่งคือผมจะทำอาคารพาณิชย์ยาวตลอดแนวตรงนี้อย่างที่ผมเคยเกริ่นเนาะตลอดแนวคุณผู้ชมแนวนี้นู่นยันนู่นแล้วก็ แนวนี้ยันนู่นเลยนะครับ นี่คือแผนที่หนึ่ง ส่วนแผนต่อมาคือถ้าอาคารพาณิชย์ขายดีเทน้ำเทท่าหมดไว ข้างหลังอาคารก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับอันนี้คือแผนของผมแต่ถ้าอาคารพาณิชย์ขายไม่ดีล่ะอ่าเราต้องมีก๊อกสองคุณผู้ชมเราจะไม่ยอมแพ้ง่ายอาคารพาณิชย์ขายไม่ดีดูก่อนว่าเหลือกี่ห้องดีไม่ดีดูสถานการณ์เป็นยังไงนะครับกรณีถ้ามันเลวร้ายสุดจริงๆถ้าขายไม่ได้ก็จะเอาอาคารพาณิชย์นี่แหละทำเป็นออฟฟิศสำนักงานใหญ่ไปเลยจบ และด้านหลังก็จะทำเป็นบ้านพักคนงานมีโกดังเก็บของเก็บวัสดุเก็บอะไรต่างๆนะครับเอาไว้นะครับที่จะ service คุณลูกค้าแล้วก็ทำเป็น academy ด้วยอ่าต้องบอกว่า academy คืออะไร academy คือ เราจะทำในรูปแบบเป็นแบบ องค์กรใหญ่เลยนะครับซึ่งเราสามารถรับอาชีวะช่างฝีมือช่างอาชีพเข้ามาฝึกงานกับเรา แล้วก็มีงานทำเลยอันนี้คือแผนระยะยาวของผมผมมองว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยยังไงก็ ขายได้ในมุมมองผมยังไงก็ขายได้ซึ่ง
Okay.
ผมไม่ได้เป็นกังวลคุณผู้ชมถ้ามันขายไม่ได้ก็มีแผนมีทางออกอยู่เสมอนะครับดังนั้น ชีวิตคนเรา ทำอะไรจะต้องมีแผนการแผนหนึ่งแผนสองแผนสามก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามนี่ฝากเอาไว้นะครับวันนี้ผมจะพาช่างหัวหน้าช่างแล้วก็ คนงานนะครับมาสำรวจพื้นที่ว่า เราจะนะครับเลือกนะครับปลูกบ้านพักคนงานเนี่ยไว้มุมนู้น มุมนู้น หรือมุมนี้ดีกว่ากันคุณผู้ชมยังเลือกไม่ถูกจะพาสำรวจดูว่า เลือกตรงไหน location ไหนดีกว่ากันและข้อดีข้อเสียเป็นยังไง สิ่งที่ผมคำนึงมากที่สุดนะตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ผมกลัวว่า ถ้าไปสร้างตรงนี้มุมนี้แล้วเนี่ยเขามีบ้านพักอาศัยเดิมของเขาอยู่ถ้าเรามีคนงานมาอยู่บ้านพักคนงานจะเป็นการรบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าตรงนี้ผมกังวลและด้านนู้นคุณผู้ชมด้านนู้น เห็นบ้านหลังแดงๆไหมตรงนั้นอ่ะนะครับจะเป็นในส่วนของ เขาบอกว่าเป็นบ้านพักครูนะผมไม่แน่ใจว่าหลังแดงเป็นบ้านพักครูด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้สีครีมๆเนี่ย บ้านพักครูแน่นอนถ้าเราไปอยู่แถบนู้นก็จะเป็นความกังวลหรือเปล่าแบบจะทำรบกวนคนอื่นเขาหรือเปล่าแต่ถ้าเราอยู่ตรงกลางนี่ตรงกลางเลย ตอนนี้ปัญหาหลักก็คือขออนุญาตมีศาลพระภูมิอยู่คุณผู้ชมมีศาลพระภูมิอยู่ ผมก็กังวลเหมือนกันว่าไม่รู้จะเอาออกยังไงไม่มีความรู้ด้านนี้จะให้มาทุบเหมือนหมอปลาก็ไม่กล้านะครับกลัวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเลือกฝั่งไหนทำเป็นบ้านพักคนงานอันนี้ยังไม่ได้เตรียมนะเรามาดูกันที่ดินจริงๆเลยว่าเป็นยังไงเอาตามมาครับ เนี่ยถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นด้านนี้มันเป็นกำแพงใช่ไหมพอเป็นกำแพง เราดึงเส้นมาเนี่ยตามเขาเรียกว่าอะไร ตามโฉนดที่ผมเปิดให้ดู
อ่า
นะมันก็จะตรง แต่ตรงเนี้ยจะมีศาลเนาะอย่างที่ตรงกลางจะมีศาลเอาออกโชว์เลยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
กลัว สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่แล้วมาอยู่ที่นี่ด้วยโอ้
เออเราจะเราจะเรา
ต้องเอาออกก่อน
เราจะทำยังไงเกี่ยวกับศาลดีครับ
ต้องเอาออกก่อนต้องไปหา เขาเรียกอะไรอะ
หาพระ
เออหาพระหรือหาพวกเอ่อที่เกี่ยวกับ อย่างเงี้ยเรียก
หาพราน นายพรานอะนะ
พาน ไม่ใช่ครับมันเป็นพานที่เอามาไว้ทางศาสตร์
พราหมณ์ พราหมณ์เปล่า
ครับ
อ๋อแถวนี้มีไหมสำนักงานพราหมณ์อะไรพวกนี้มีไหม
มันต้องถามชาวบ้านดูเลย
ถามชาวบ้านเนาะ
ใช่ชาวบ้านเนี่ย
หรือหรือเราจะเอาท่านไว้อยู่เหมือนเดิมหรือยังไงดี
มันก็ต้องให้เขามาดูก่อน
ว่าทำยังไงได้บ้างเนาะ
ใช่ว่าทำไงได้บ้าง
โอเค
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเอาศาลเขาออกแต่เขาก็ยังอยู่แล้วเราต้องตั้งศาลให้เขาใหม่หรือเปล่าแล้วก็ค่อยว่ากันทีอีกทีนึง
เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเราไปดูกำแพงตรงนี้ก่อนที่บอกว่าตรงนี้คือหมุดเขตของเราแน่นอนแหละตรงกำแพงตรงนี้เนาะ
ใช่
ตรงนี้คุณผู้ชมนี่ อันนี้คือเขตนะครับที่เป็นรั้วซึ่งน่าจะเป็นของเอ่อเจ้าของที่ใดที่หนึ่งอะเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองแล้วทีนี้ในกรณีผมมองนะผมมองว่าถ้าถ้าจะเอาตรงนี้นะถ้าจะเอาตรงนี้นะ ชัวร์เลยว่า ไม่ผิดแน่นอน
แต่ด้านนี้ถ้าเกิดเราสร้างไปมันจะมีปัญหาทีหลังมันจะล้ำของเขาเข้าไป
เนาะ
ต้องมีการรื้อถอนกันอีก
หรือถอนใช่ไหม
ใช่มันเสียเวลาไปอีก
อ้าวแต่ถ้าผมถามแบบตรงๆเลยนะ ถ้าจะอยู่ด้านนี้เนี่ยเราจะไปเสียงดัง
นั่นแหละปัญหา
เออ ครูบาอาจารย์นะเนี่ย
ใช่ครับ
เออเราอยู่แบบปกติเขาอยู่กันอย่างสงบสุขอะ
ใช่
แล้วเราจะมาเสียงดังอะ
นี่ก็จะมีเสียงหนึ่ง ใช่
เอายังไงดีคิดว่าเราจะเราจะคุมคนงานเราอยู่ไหม
แต่ แต่เรื่องเสียงดังนี่ไม่ไม่ได้ได้คุมได้เสียงดังคุมได้อยู่แล้วแหละ
คุมได้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่เรื่องการทำงานนี่แหละมันก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยกลางวัน
อ๋อตอนที่ปลูกแคมป์
ตอนที่ปลูกแคมป์อ่ะ
โอ้ยตอนที่ปลูกแคมป์ไม่เป็นไรเขาเข้าใจแต่ตอนที่อยู่แล้วเช่น
อืม ที่อยู่แล้ว ไม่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 เสียงดังเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยมีเสียงดังหรอก
ถ้าเราต้องกินเหล้าแล้วเปิดเพลงเปิดอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มี
เป็นไง
ไม่มี
ชัวร์นะ
ครับมีไม่มีเรื่องเนี้ยไม่มีเลยเรื่องเนี้ยไม่มีเลย
สมมุติว่าถ้าตรงนี้เนี่ย ในกรณีตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไรล่ะกังวลอะนะว่า
ใช่
ว่ามันจะเสียงดังเนาะแล้วดูผมว่ามันใกล้มากเลยนะ
ใช่ มันอยู่ใกล้ใกล้เกินไปแต่ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งนู้นได้มันยังห่างจากบ้านเขานิดหน่อย
สมมุติว่าถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยอย่างอย่างอย่างบ้านสีขาวตรงนู้นเลยเนาะ
อ่า
บ้านสีขาวตรงนู้นน่ะ
ยังไกล
มันไกลนะ
ใช่
ทีนี้เรามาอยู่หลังๆนี้ดีไหมเอาเอาเป็นว่าถ้ากลัวว่า ถ้ากลัวว่าไอ้ที่ดินที่ถมเนี่ยถ้าถ้ามันเกินออกไปอ่ะอย่างที่เจ้าหน้าที่ที่ดินบอกอ่ะ
ครับ
ปกติระยะล่นจากรั้วแล้วเนี่ยก็คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าอาคารปลูกสร้างก็ประมาณสองเมตรนั่นแหละ
ใช่ครับ
เราล่นมาเลยสี่เมตรไปเลยเผื่อเผื่อไว้เลย ดีไหม
ก็ได้มันจะได้แบบแฟร์ๆมันจะได้แบบสบายใจไปเลยดีกว่า
เนาะ
ใช่ครับ
เราก็อย่าไปเอาเปรียบเขาอะเนาะเพราะว่าจะพูดยังไงดีอะเขาก็ เขาเรียกว่าอยู่ร่วมกันอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่อยู่กัน
เนาะที่ดินใกล้กัน
ครับ
งั้นผมกำลังมองว่าตรงนู้นก็ได้แคมป์ที่เราปลูกเนี่ยก็คือเราเราทำในลักษณะแบบผนังเมทัลชีทเนาะ
ใช่ครับรื้อถอนรื้อถอนได้
หรือถอนได้ ลงเสาเข็มไหม
ลง
ต้องลงเนาะ
ต้องลงครับต้องลง
เอาเป็นหกเหลี่ยมไหม
หกเหลี่ยมก็ได้ครับ
หกเหลี่ยมสักหกเมตร
ใช่ครับ
หกเหลี่ยมหกเมตรอยู่อยู่แล้ว
อยู่อยู่แล้วเพราะดินพวกนี้มันโอ้ถ้าเกิดมันแน่นแน่นนี่ดินพวกนี้แข็ง
เออ ดิน
มันไม่ใช่ดินเออดินเขาเรียกดินอะไร
หน้าดิน
อ่าหน้าดิน
อ่า
ใช่
อันนี้คือดินถม
ใช่ครับดิน
แต่ว่าเราถมมาประมาณเอ่อรวมมันก็ประมาณเมตรห้าสิบอ่ะก็คือแต่เราจะเอาหกเมตรอ่ะยังไงมันก็ถึงชั้นดินเก่าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ถึงถึง
อ่า ทีนี้ ถ้าเราเอาหกเหลี่ยมลงเนี่ย อันนี้ให้เป็นความรู้คุณผู้ชมด้วย
อ่า
บางบางท่านบอกว่าเอาหกเหลี่ยมลงเนี่ยมันจะทรุด
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่ามันทรุดแน่นอน
ทรุดแน่นอนไม่ต้องกลัว
แต่มันไม่มีข้อเปรียบเทียบไงเช่นงานต่อเติมเนี่ย
ใช่
เวลาหกเหลี่ยมลงเนี่ย เราไปแปะกับบ้านตัวบ้านที่ลงเป็น สิบแปด เมตรกับ ยี่สิบเอ็ด เมตรเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็เลยเกิดรอยร้าว
ใช่
แต่ถ้าลงหกเหลี่ยมแบบที่ดินโล่งๆแบบเนี้ย
ถ้าทรุดมันก็ทรุดทั้งตัว
ถูก
มันจะไม่เอียง
มันจะไม่เอียง
ใช่ครับ
มันจะไม่มีรอยแตก
ใช่
ไม่มีรอยร้าวไม่มีใครมองเห็นว่ามันทรุด
ใช่ครับ ใช่ ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
แม้แต่คนอยู่ยังไม่รู้เลยว่ามันทรุด
ใช่ แต่พูดจริงๆนะ บ้านเดี่ยวที่ลงเข็ม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เมตรเนี่ย จริงๆมันก็ทรุดนะ
ทรุดครับ แต่มันมันมันทรุดแบบเสมอตัว
อ่า
ทรุดแบบเสมอตัว
เสมอตัวก็คือ คนอยู่ก็ไม่รู้อีกว่าทรุด
ใช่ครับ มันมันมันก็ค่อยทรุดลงทีละนิดทีละนิดอ่ะ
อ่า
แต่เราไม่รู้ตัว มันไม่มีความรู้สึกอ่ะ
แต่ว่างานต่อเติมอ่ะ มันเกิดการเปรียบเทียบไง
ใช่ เกิดการเปรียบเทียบระหว่างตัวบ้าน
อืม
ตัวบ้านกับงานต่อเติม
ใช่ มันก็เลยมีรอยแตก
ใช่ มีรอยแตก
เพราะเข็มมันยาวไม่เท่ากัน
ครับ
อันนี้คือเป็นความรู้เลยคุณผู้ชม
ใช่ใช่
จริงๆไม่ต้องไปตกใจ
ครับ
เนาะ เป็นเรื่องปกติ อันนี้ให้เป็นความรู้แล้วก็เปิดใจกันเลย พูดตรงๆ
ครับ
ใครที่จะลงหกเหลี่ยมก็ลงได้
ลงได้ครับ
เออ ไมโครไพล์ก็ลงได้
แต่ก็เวลาต่อเวลาเวลาต่อเติมเวลาสร้างก็ไม่ต้องไปยึดติดกับตัวบ้าน
เออ
ไม่ต้องไปยึดตัวบ้าน สร้างแบบอิสระ ถ้ามันทรุดก็ทรุดเฉพาะตัวของมันเอง
อุ้ยแต่ยากว่ะ เพราะงานต่อเติมมันต้องไปแปะกับตัวบ้าน
ใช่ไปแปะแต่ไม่เวลายึดไงเวลายึดเหล็กยึดอะไรไม่ต้องใช่
อ๋อเวลายึดเหล็กยึดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันเกิดรอยร้าวก็เก็บงานเอา
ใช่ครับ
เนาะง่ายกว่า
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน แล้วเดี๋ยวเราไปหาระยะปักหมุดกัน เอาเตรียมอุปกรณ์มาหรือยัง วันนี้เราจะมา mark เสาเข็มกันว่าจะลงจุดไหนนะครับ จึงจะต้องมีเอ็นด้วย แล้ววันนี้เตรียมไอ้นี่มาด้วย เลเซอร์ เป็นเลเซอร์แบบแบบง่ายๆนะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็ราคาก็หลายพันเหมือนกันนะครับ เอามายิงระยะว่ามันได้กี่เมตร แล้วก็ตลับเมตรมาเทียบด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นบ้านพักเนาะ ก็คือแบบง่ายๆคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ต้องลงแบบเสาเข็มที่มันลึกอ่ะ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เมตรไม่จำเป็น เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ยึดเกาะกับอะไร มันสร้าง stand alone อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาทรุดเรามองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ออกหรอกนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามันทรุดตัวบ้านเนี่ยนะครับจะทรุดช้ากว่าดินที่ผมถมแน่นอนนะครับ เนื่องจากดินที่ผมถมเนี่ยเขา on ground เขาไม่มีเข็มใช่ไหม แต่ว่าตัวบ้านอ่ะที่บ้านพักที่จะสร้างเนี่ยเข็มเนี่ยจะลึกหกเมตรนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวบ้านจะพังอยู่ได้แน่นอน แล้วถ้าใครที่จะปลูกบ้านชั้นเดียว อันนี้ผมทำบ้านพักชั้นเดียวนะ ลงหกเมตรก็พอแล้ว อยู่แน่นอน ไม่ต้องเปลืองงบประมาณนะครับ อ่ะ เป็นไง ไปดูกัน อ่ะ คุณผู้ชมเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยเขาจะมีหมุดนะ เขาก็เลยใช้ตัวเข็มไอเนี่ยมาปักไว้นะครับ ซึ่งเข็มไอนี้ยาวประมาณสี่เมตร เขาก็ปักไว้ก่อน เป็นหมุด หมุดเขตนะครับ ซึ่งระยะเนี้ยไม่เกินนะครับ แต่ทีนี้พอเรายิงไปเนี่ย มันเฉียง แต่ว่ามัน มันเฉียงไม่มากนะ แต่ตรงนี้เกินไปเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับเกินไปเยอะมาก
อันนี้เป็นเลขพิกัดคุณผู้ชม อันนี้ให้เป็นความรู้นะ เป็นเลขพิกัดนะครับ ซึ่งอันนี้มาจากเจ้าหน้าที่ที่ดินนะ เลขพิกัดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เลขพิกัด นะครับ ก็จะมี นะครับเหนือ ออกนะครับ ดูว่ากี่เมตรนะครับ แล้วก็มีพิกัดต่างๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็เขาก็จะดึงระยะกันนะครับ แล้วก็จะมีค่าต่างๆ เป็นค่าพิกัด ตรงนี้ผมไม่ได้ลงดีเทลลึกนะ แล้วก็จะมีเนื้อที่ที่ดิน สี่ไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ แล้วก็มีสูตรการคำนวณต่างๆ ตรงนี้ก็ จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าหลักเขต เอ หนึ่ง เอ สิบเอ็ด นะครับ นะครับ เรียงไปเป็นหลักเขต แล้วก็หลักเขตทั้งหมดเนี่ยนะครับ มารวมเป็นผัง นะครับ มาตราส่วนหนึ่งต่อพันอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมคิดว่าผมจะสร้างตามหมุดเขตดีกว่า เพื่อที่จะเป็นการไม่ลุกล้ำที่ดินคนอื่นเขานะครับ แล้วส่วนที่ดินที่ถมเกินไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ บริจาคไป นะครับ ก็ เป็นของเจ้าของคนอื่นไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนถมเนี่ยมันไม่มีหมุดคุณผู้ชม มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นดงหญ้า เป็นเพิง เป็นน้ำ เป็นอะไรไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้น เจ้าหน้าที่ก็ที่จะมารังวัดเนี่ยเขายังไม่ได้คิวนะคุณผู้ชม ดังนั้น พี่ประมูลที่ถมดินเนี่ยเขาก็ถมให้นะครับ ไม่ให้มันขาดอ่ะเขาก็เผื่อไว้ให้นะครับ แล้วพอออกมาตรงนี้เนี่ยก็คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดินแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เจ้าหน้าที่ที่ดินบอกว่าให้สร้างอยู่ในเขตเราจะดีกว่าเนาะ งั้นสรุปเลยว่าเราเอาหมุดเขตนี้ดีกว่าช่างสิทธิ์จะได้ไม่มีปัญหาดึงเอ็นยาวไปตรงนู้นเลย
ใช่
แล้วส่วนแล้วส่วนที่เกินเนี่ยก็ถือว่าถ้าถ้าเจ้าของเขา มาก็เราก็ยกให้เขาไปง่ายๆไปนะครับ
ถ้าเกิดเขายังไม่มาแล้วก็ใช้สอยไปธรรมดาแต่ว่าเราอย่าอย่าอย่าไปปลูกอะไรใส่ของเขา
เอออย่าไปปลูกอะไรใส่เขาเนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเด็กๆทำการจัดการเลยไป ตอนนี้นะครับเราก็ทำการขึงเอ็นนะครับ ดึงเอ็นให้รอบเลยหาระยะหาขอบเขตหมดแล้วนะครับ ก็คือผมจะทำห้องพักชั้นเดียวนะครับ ระยะนะครับ ห้องหนึ่งเนี่ยกว้างสามเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกหกเมตรนะครับ ต่อหนึ่งห้อง จะได้ทั้งหมดสิบห้องนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย และจะทำห้องน้ำแยกอยู่ทางนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำเอาไว้แบบห้องน้ำแบบคนผ่านไปผ่านมา หรือห้องน้ำฉุกเฉินที่อยู่ภายนอกนะครับ ก็จะมีห้องพักนะครับ บวกกับห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องน้ำแยกนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าห้องพักเนี่ยสามเมตรห้าสิบลึกหกเมตร แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยผมกำลังคำนวณอยู่ว่าจะเอากว้างเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกเมตรห้าสิบดีไหม ถ้ากว้างเมตรห้าสิบลึกเมตรห้าสิบเราจะได้ทั้งหมดสี่ห้อง แต่ถ้าเราจะเอากว้างเมตรยี่สิบลึกเมตรห้าสิบเราจะได้ห้าห้อง ตอนนี้ก็กำลังคำนวณอยู่ว่าอะไรที่เหมาะสม แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ฝ่ายแบบนะครับของทางบริษัทเนี่ยทำแบบขึ้นมานะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบแบบไหนดี แต่ตอนนี้พื้นที่ที่ผม จะทำการ ลงเสาเข็มนะครับ ซึ่งผมทำการขึงเอ็นแล้ว ก็คือผมจะมอบพื้นที่ ทั้งหมดก็ สี่สิบเมตร คูณหกเมตรนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็คือสองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรโดยประมาณนะครับ มอบให้กับทาง พนักงานนะครับ ก็คือช่างนะครับ หัวหน้าช่างให้พักกันนะครับ ซึ่งจะเป็นแคมป์ที่ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรโยกย้ายได้นะครับ เราจะใช้เป็นเมทัลชีทนะครับในการทำนะครับ ก็ตอนนี้ขึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูก่อนขึงเป็นยังไงขึงเอ็นนี่เลย ตรงนี้ก็คือกว่าจะเสร็จนี่ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้มั้งเราทำการ ใช้กล้องหาระดับนะครับแล้วก็ทำการขึงเอ็นดึงเอ็นไปตลอดแนวเลยนู่นเลยยาวถึงนู่นเลยคุณผู้ชมนี่ถ้าเห็นสีเขียวเนี่ย ยาวตลอดแนวเลยนะครับมันมีวิธีการทำหลายอย่างคุณผู้ชมเราจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ไฮเทคก็ได้เราจะใช้แค่ตลับเมตรแล้วก็เอ็นก็ได้ ถ้าตลับเมตรกับเอ็นเนี่ย เราก็ดูระยะนะครับเช่นเราจะดึงไปเนี่ยสี่สิบเมตรทีเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆดึงก็จะดึงทีละสองเมตรนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าทางกว้างและทางยาวนะครับดึงไปพร้อมๆกันก็จะสามารถช่วยให้มันได้ฉากนะครับแต่ตอนนี้ การทำเนี่ยลักษณะของเราคือเป็นลงแบบปูพรม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะใช้หกเหลี่ยมปูพรมหรือผมจะใช้เป็นเข็มไอแล้วก็เอาแมคโครมากดแล้วก็ลงแบบปูพรมนะครับซึ่งผมจะไม่ทำลักษณะของอ่า footing คานนะครับเนื่องจาก footing คานแล้วก็ ทำเป็นเหล็กพื้นเนี่ยมันจะใช้งบประมาณค่อนข้างสูงคุณผู้ชม แต่ของเราเนี่ยก็คือถ้าเราเป็นปูพรมเนี่ยการทรุดตัวมันก็จะทรุดพร้อมๆกันนั่นแหละแล้วเราใช้ลักษณะโครงสร้างเบาคือไม่ได้ก่ออิฐเลยนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็เมทัลชีททั้งหมดในส่วนนี้ก็สามารถรับโหลดได้นะครับประมาณนี้คุณผู้ชมตอนนี้ช่างเขาก็ กำลังพ่นสเปรย์นะครับแล้วก็ ทำการหาระยะอยู่ ก็เอาว่าใช้เวลาทั้งวันแน่นอนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมบอกให้เลยว่าตอนนี้เราตีกรอบล้อมรอบแล้ว นะครับเสร็จไปแล้วในระดับหนึ่งยาวถึงนู่นเลยเพราะว่าการดึงระยะพวกนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องหาหมุดเขตหาเสาเขตก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้ทางวิศวกรเนี่ยมา survey อีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้คือ landscape คร่าวๆไปก่อนนะครับจะได้ไม่ผิดพลาด มาดูที่ดินจริงนะครับแล้วก็ดูจากหมุดนะครับที่กรมที่ดินมอบให้เรานะครับติดตามกันนะครับว่าตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเอาช่างสิทธิ์ไปเร็ว จบแล้วดีกว่าวันนี้ต้องบอกว่า เหนื่อย
โอเคครับ
เป็นไงบ้าง ทั้งวันเลยเนาะ
โหทั้งวันเลยครับหาแนวหาระดับหา
เออ
พื้นที่หาฉาก
หาฉากเนาะแต่ว่าเรามีอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมายิงปลากัน
<laughs> ยิงปลา
<laughs> เลงแล้วตรงไหนตรงไหนเอาพาไปดูหน่อยใครเครียดกันหน่อยด้านหลังนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
คิดว่ามีปลาไหม
น่าจะมี
น่าจะมีเนาะ
ครับ
น่าสนุกเลยเนาะแล้วก็นี่เป็นสวนเป็นท้องร่องเลยเนาะ
ใช่
เนาะก็คือ น่าอยู่นะตอนเย็นนี่น่าจะร่มเดี๋ยวหาต้นไม้มาปลูก
ใช่ใช่ครับเพราะว่าอากาศมันดีมากเลยอากาศไทยเทดีด้วยลมพัดตลอดเลย
อืม ก็เดี๋ยวเราจะทำบ้านเสร็จแล้วก็หาแปลงปลูกผักปลูกอะไรเนาะ
ครับ
อยู่ไปก่อน
ดูไปก่อน
เอาว่าแผนนี้ก็คือถ้าขายตึกไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาออฟฟิศมาไว้ตรงนี้เลยแต่ถ้าขายได้ก็อาจจะโดนไล่ที่นะ
ค่อยว่ากัน
<laughs> วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ความรู้อะไรเยอะแยะก็เราอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูอะเนาะเพราะวันนี้ผมไม่ได้มากับวิศวกรด้วยโอเคขอบคุณมากคุณผู้ชมไว้ติดตามในตอนต่อไปสำหรับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ